สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเนี่ยผัดหมี่แดงกันนะครับ หรือว่าผัดขนมจีนนั่นเองนะครับผมอ่าเราก็มาเริ่มทำกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะใส่ตัวของซีอิ๊วดำเข้าไปนะครับอ้าวแล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆอ้าวแล้วก็ต่อไป น้ำตาลทรายนะครับ ใส่ไปให้เกิดรสหวานนะฮะนี่โอ้นะครับ แล้วนะฮะ ใส่ตัวของซีอิ๊วขาวนะครับเข้าไปนะครับ เพื่อปรุงรสให้เกิดความกลมกล่อมนะครับ แล้วเราก็ทำการละลายนะฮะ ละลาย ตัวน้ำตาลให้ละลายเลยนะครับอ่าขั้นตอนนี้เสียงมันก็จะดังๆหน่อยนะครับ ถ้าใครสะดวกใช้น้ำเชื่อมก็ใช้น้ำเชื่อมนะครับใคร ทำง่ายๆก็ใช้น้ำตาลทรายนะครับ เสียงก็เริ่มเบาลงมาแล้วนะครับเพื่อน ผัดขนมเส้นนี่นะครับก็เอาไว้กินกับพวกของอาหารว่างทั่วไปนะครับกินกับขนมจีนกินกับเออกินกับน้ำยานะครับเอากินกับตำส้มนะครับ อร่อยมาก หรือว่ากินเป็นของทานเล่นนะครับ น้ำตาลละลายแล้วนะครับเพื่อนไอ้โจ๊กก็จะเอาเส้นขนมจีนนะครับเส้นขนมเส้นนี่ใส่เข้าไปนะครับ คลุกเคล้านะฮะให้มีสีสันที่สวยงามเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆเอานะครับ คลุกเคล้านะครับให้ตัวของ ขนมจีนเฮานี่ ไปปนกับตัวน้ำนะครับ นี่ถ้าใครมีที่ หม้อใหญ่ก็ใช้หม้อใหญ่นะครับอันนี้โจ๊กบ้านไอ้โจ๊กมีหม้ออีนะครับ เป็นการโชว์เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเรามีครัวน้อยเดียวเราก็สามารถที่จะ ทำอาหารได้นะฮะ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าหมี่ผัดเนี่ยนะครับ อร่อยมากนะฮะเด็กๆชอบละอ่อนชอบนะครับเพราะว่ามันมีความหวานๆนะเดี๋ยวต้องขอชิมก่อนนะครับว่าได้รสชาติเขาก่อน ได้แล้วนะครับมันรสชาติมันจะออกหวานๆแล้วก็จะมีติดเค็มนิดๆตรงช่วงปลายนะครับเพื่อนๆเมื่อได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ตั้งกระทะนะครับ อย่างนี้นะฮะปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำการผัดขนมจีนของเรานะครับ นะครับรอกระทะฮ้อนสักเล็กสักน้อยก่อนนะครับ ชุบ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 นี่ ละลายนะครับละลายน้ำมันให้เคลือบกระทะ ทิ้งไว้สักครู่รอให้ร้อนก่อนนะครับแล้วก็เมนูขนมจีนพัดหรือว่าขนมเส้นพัดหรือว่าผัดหมี่แดงนะครับผมเราก็จะกินกับเครื่องเคียงต่างๆนะครับเช่นไข่เจียวที่ซอยย่อยๆๆนะครับแล้วก็มีผักกาดดองตัวนะครับแล้วก็กินกับแคบหมูนะครับแล้วแต่แล้วก็สามารถที่จะเอามารับประทานเป็นของว่างได้นะครับ เสิร์ฟกับเพื่อนๆนี้วันว่างได้ รอกันนะครับรอกระทะร้อนก่อนนะครับอาจจะร้อนกี่โมงนะครับ วัดดวงดูเริ่มเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆนะ พอเริ่มที่จะร้อนกันแบบนี้แล้วนะครับเราเอาเส้นลงเข้าไปผัดนะครับ เราก็ค่อยๆนะฮะ คนนะครับ ที่ตัวมีเขานะครับผม แห้งๆนะครับผม อ่าสีของมันก็จะออกประมาณสักอ่า น้ำตาลน้ำตาลนะครับ ใช้ประโยชน์จากนี้เลยครับนี่ นี่ครับ โอ้หอม ครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับใครที่แบบว่ากินขนมเส้นแล้วมันเหลือนะครับ เอาไปฮื้อเป็ดฮื้อไก่แล้วก็จะเสียดายเนาะนะครับ เอาคนมากินกันก่อนดีกว่านะครับนี่นะครับผัดให้เส้นเงาๆเลยนะครับ อ่านี่เริ่มเริ่มเงาละเริ่มเงาละนะครับ อ่า นี่นะครับอ่า เชื่อก่อนครับเพื่อนๆว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่จานรอไว้เลยนะครับ อ้าวตักใส่จานนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ นี่นะครับอ้าวแล้วก็ โรยตัวของกระเทียมเจียวนะครับ ชุบอ่าแล้วก็ โรยด้วย ต้นหอมผักชีครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนะครับที่ฮ้องว่าผัดหมี่แดงหรือว่าขนมจีนผัดนะครับลองเอาไปทำกินกันดูนะครับบอกเลยว่าล้ำมากนะครับเอาไปกินเป็นอาหารว่างนะครับเอาไปกินกับตัวส้มตำนะครับบอกเลยว่า ล้ำแต๊ๆครับผมเมนูหน้าจะเป็นหยังก็มาดูกันแหมกำนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดแชร์กับคลิปวิดีโอนี้ตัวเองนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ